โอปไดเนอร์คุณมีเก้าอี้ให้เลือกสองตัวนะสีแดงกับสีน้ำเงิน แต่คุณก็เลือกนั่งตัวสีแดงนั่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อะไรนะครับ โอ้โหผมเดาได้เลยว่าคุณต้องพูดแบบนี้อยู่แล้ว
เออคุณสล็อตครับวันนี้ FA เนี่ยได้เปิดเผยเหตุผลอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเกี่ยวกับโทษแบนข้างสนามของคุณเนี่ย คุณคิดว่ามันมีความแตกต่างระหว่างสิ่งที่คุณถูกกล่าวหาในคำพูดหรือสิ่งที่คุณบอกว่าคุณพูดจริงๆเนี่ยคุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับและคุณคิดยังไงเกี่ยวกับกระบวนการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นบ้างครับ
อย่างที่ผมเขียนไว้ในรายงานนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งว่าตอนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมมีอารมณ์ร่วมมากนะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วง 7-8 นาทีสุดท้ายเนี่ย หรืออาจจะตลอดทั้งเกมนะครับ ผมเลือกที่จะเดินลงไปในสนาม แทนที่ผมเนี่ยจะควบคุมตัวเอง แล้วก็คุยกับไมเคิลนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้มีสติสงบเหมือนตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยผมควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีกว่าที่เคยทำไว้ แล้วก็จะไม่เข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีกนะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าผมพูดอะไรแล้วก็ไมเคิลเขียนอะไร ผมคิดว่าไมเคิลก็อยู่ในข่าวค่อนข้างบ่อยช่วงนี้นะครับ แล้วผมไม่คิดว่าการพูดอะไรเพิ่มเติมตอนนี้มันจะช่วยอะไรได้ ตอนนี้ผมควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้แล้วนะครับ
เราเคยคุยกันเกี่ยวกับรูปแบบใหม่ของแชมเปี้ยนลีกนะในอดีตเนี่ยคุณเคยบอกว่าการจบอันดับหนึ่งเนี่ยในลีกอาจไม่ได้ให้ข้อได้เปรียบอะไรมากนัก คิดว่าเกมเนี่ยคืนนี้มันเป็นตัวอย่างของสิ่งนั้นไหมครับ
ใช่ครับ มันชัดเจนเลยครับ เพราะว่าผมมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปตอนนี้นะครับ คิดว่าทุกคนก็คงเห็นด้วยนะครับ ถ้าคุณได้ดูพวกเขาเล่นในช่วงไม่กี่สัปดาห์หรือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย แต่นี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แม้ในรูปแบบเก่าเนี่ย หากคุณจบอันดับหนึ่งเนี่ย คุณก็ยังมีโอกาสที่จะต้องเจอทีมอันดับ2ที่คุณไม่อยากเจออยู่ดี มันสามารถเกิดขึ้นได้ในรูปแบบใหม่นี้เช่นกันนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่น่าติดตามสำหรับคนที่รักฟุตบอลนะ ทั้งสองทีมเนี่ยยิงประตูกันได้เยอะนะครับในฤดูกาลนี้ รูปแบบการเล่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่แนวคิดคล้ายกัน ทั้งสองทีมเนี่ยชอบครองบอลแล้วก็ทำงานหนักเวลาที่ไม่ได้ครองบอลนะครับ ผมสามารถบอกได้เลยว่า มีหลายจุดที่คล้ายกันระหว่าง2ทีมนี้นะครับ มันเป็นเกมที่น่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับ
ขอถามเรื่องโคดี้กักโปหน่อยครับเราไม่เห็นเขาในการซ้อมวันนี้นะครับแต่เขาเดินทางมากับทีมใช่ไหมเอ่ยเขาพร้อมที่จะลงเล่นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เขาเกือบจะพร้อมลงสนามแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเนี่ยต้องไปบล็อกลูกยิง แล้วก็ดันเกิดเจ็บขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เราก็เลยพาเขามาด้วยนะครับ เพื่อดูอาการอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเขาเนี่ยจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ไหม มันจะเป็นการตัดสินใจเลยแบบเฉียดฉิวมากๆนะครับ
คุณสล็อตคุณรู้ไหมว่าจากฟอร์มของ PSG ตอนนี้ทีมของคุณได้เจอคู่แข่งที่หนักที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เรามีแค่2ตัวเลือกนะครับ ไมเบนฟิก้าก็ PSG ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะชอบเบนฟิก้ามากกว่านะครับแต่ถ้าคุณดูบอลช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คงเห็นได้ว่าบางทีเราอาจจะ อยากจะเจอกับเบนฟิก้ามากกว่า มาเจอกับ PSG นะครับ แต่มันก็เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นนะครับสนามแข่งเนี่ยมันก็สุดยอดนะครับถ้าคุณเล่นบอลให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยคุณก็ต้องอยากเล่นเกมใหญ่ๆนะครับและนี่มันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมคิดว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับผลการจับฉลากนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยต่างต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เราแค่ฝ่ายเดียวนะครับ
การเปรียบเทียบผู้เล่นหลายตำแหน่งระหว่างสองทีมเนี่ยหนึ่งในนั้นคือซาลาห์กับเดมเบเล่เนี่ยคุณมองว่าการกลับมาของเดมเบเล่ในฤดูกาลนี้เป็นยังไงครับ อะไรที่ให้เขากลับมาฟอร์มดีอีกครั้งครับ
ผมว่าหลุยส์ เอริเก้เนี่ยเขาทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่นี่ในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมานะครับเขาให้เวลากับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเพื่อที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ผมไม่รู้จักเขาเป็นงานส่วนตัวนะครับไม่เคยถามเขาโดยตรงนะครับไม่เคยพูดคุยกับเขาโดยตรงนะครับแต่ผมเดาว่าเขาคงเนี่ยพอใจกับสิ่งที่เขาสร้างขึ้นนะครับไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มโดยรวมของทีมนะครับแต่ก็ยังรวมถึงการพัฒนาของนักเตะรายบุคคลด้วยนะครับถ้าคุณดูคุณภาพของเดมเบเล่นะครับที่เข้ามาในทีมตอนนี้มันน่าประทับใจมากนะครับและนั่นก็เป็นหนึ่งในหลายๆอย่างที่ทั้งสองทีมเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยมีแนวรุกที่อยู่ในฟอร์มที่ดีทำประตูได้เยอะนะครับหลุยส์ เอริเก้เนี่ยทำงานได้ดีมากในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมานะ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาพาทีมไปถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเลยนะและผมก็คิดว่าทีมเนี้ยมันดีกว่าทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ
ในช่วงตลาดหน้าหนาวเนี่ยลิเวอร์พูลเคยมีข่าวว่าสนใจฮูวาเตียนะครับแต่ตอนนี้เขายังเป็นนักเตะของ PSG เนี่ยคุณคิดว่าเขาเป็นนักเตะแบบไหนครับ
ผมเดาว่าคุณคงไม่ได้มาจากอังกฤษนะ เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยมีข่าวว่าเราสนใจนักเตะเนี่ยแทบทุกคนในโลกเลยนะครับ <laughs> ถ้าคุณไปดูช่องกีฬาในอังกฤษเนี่ยคุณจะเห็นข่าวลือทั้งวันนะครับว่าเราเนี่ยสนใจนักเตะทุกคน มันค่อนข้างเกินจริงไปหน่อยใช่ไหม ผมไม่สามารถพูดได้ว่าผมเนี่ยสนใจเขาหรือเปล่านะครับแต่ผมพูดได้ว่าเขาเนี่ยคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับเขาเคยอยู่ในทีมของสปาเลตติที่นาโปลีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบดูมากตอนที่พวกเขาเนี่ยครองแชมป์กัลโช่ซีเรียอานะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดีในยุโรปนะผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยเคยเจอลิเวอร์พูลในฤดูกาลนั้นด้วยนะ เขาเป็นผู้เล่นที่เก่งนะครับแล้วก็ PSG เนี่ยก็มีนักเตะระดับท็อปมากมาย และเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนนะครับ
คุณสล็อตครับ มีใครเคยพูดถึงหรือว่าคุณเคยอ่านเกี่ยวกับโจเฟรเกนไหมครับในฤดูกาลแรกของเขาที่ลิเวอร์พูลเขาเนี่ยคว้าแชมป์3รายการนะครับ ทั้งลีกลีกคัพและก็แชมเปี้ยนลีกเนี่ย แล้วตอนนี้คุณรู้สึกยังไงที่มีคนอย่างหลุยส์ เอริเก้พูดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยผมไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้มากนักนะ เพราะว่าโฟกัสของผมเนี่ยอยู่ที่ทีมของเรานะครับ แล้วก็เกมถัดไป เราต้องเตรียมตัวให้ดีสำหรับการแข่งขันนะครับ แต่สิ่งที่ดีในสัปดาห์นี้ก็คือเรามีเวลามากกว่าปกตินะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเวลาพักแค่ 2 หรือ 3 วัน ในช่วงระหว่างเกม ซึ่งมันไม่พอเลยนะครับสำหรับการเตรียมตัวให้ดีพอ ส่วนเรื่องที่บอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเนี่ยมันเป็นแค่คำชมที่ดีนะแต่ถ้าจะบอกว่ามันเป็นทีมที่ดีที่สุดจริงๆเนี่ยก็ต้องได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยเรายังห่างจากจุดนั้นอยู่นะ เพราะว่าเรามีเกมที่ยากเนี่ยรอเราอยู่นะครับ เรารู้ว่าผลการจับฉลากเนี่ยเป็นอย่างไร ผมคิดว่าตอนนี้ทีมที่ดีที่สุดในยุโรปคือเรอัลมาดริดนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้แชมป์รายการนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะ ถ้าพูดว่าเราเป็นทีมที่ดีที่สุดเนี่ยเราต้องไปคว้าแชมป์ให้ได้ก่อน
หลายคนมองว่าลีกเอิงไม่ใช่ลีกระดับสูงสุดคุณคิดว่ามันเป็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยให้ค่ากับลีกฝรั่งเศสสูงมากนะครับ ผมเคยเล่น แล้วก็เจอทีมจากฝรั่งเศสมาหลายครั้งนะครับ พวกเขาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากๆนะ ผมคิดว่าพวกเขาอาจจะดีกว่าลีกบางลีกด้วยซ้ำนะแต่ประวัติศาสตร์แล้วก็กระแสความสนใจเนี่ยอาจจะทำให้บางลีกเนี่ยได้รับความนิยมมากกว่านะ ผมจะไม่เอ่ยชื่อลีกอื่นนะ เพราะอาจจะทำให้บางคนไม่พอใจนะครับ แต่ทีมจากฝรั่งเศสเนี่ยทำผลงานได้ดีมาโดยตลอดนะ และทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมชาติที่ดีที่สุดในโลกนะ ส่วน PSG เองเนี่ยก็ทำได้ดีทั้งในลีกฝรั่งเศส และก็พื้นที่บนเวทียุโรปนะครับ
พื้นที่ด้านข้างสนามเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญในเกมนี้นะครับหลุยส์ เอริเก้เนี่ยเขาพูดถึงผู้เล่นของคุณว่ามันรวดเร็วมากนะครับในส่วนของฮาคิมี่เนี่ยที่เติมเกมบุกสูงเนี่ยคุณมีแผนที่จะรับมือยังไงกับเขาบ้างครับ
ใช่ครับ ผมได้อ่านที่หลุยส์ เอริเก้พูดว่าเรามีผู้เล่นแนวรุกที่เร็วมากนะ แล้วผมก็เห็นว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน เพราะว่าบาโคล่า ผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงชื่อเขาถูกหรือเปล่าครับ หรือว่าเดมเบเล่เนี่ยก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่ช้าเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยรวดเร็วมากนะครับ เหมือนกับคาวาสเคเลียนะครับ ฮาคิมี่เนี่ยอาจจะเป็นกองหลังนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยวิ่งขึ้นลงตลอดเกมนะ คล้ายกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะ เราจะมีแผนของเราเพื่อแสดงศักยภาพได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ PSG เนี่ยก็จะมีแผนของเขาเช่นกัน พรุ่งนี้เราจะได้เห็นกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสนามนะครับ
หลุยส์ เอริเก้เนี่ยพูดว่าเขามีเครื่องบิน3ลำนะครับแล้วมันก็ยากมากนะครับที่จะหยุดเครื่องบินเนี่ยเวลาที่มันเข้าโจมตีนะครับ คุณคิดว่าเราจะได้เห็นลิเวอร์พูลเล่นเกมรุกเร็วขึ้นในวันพรุ่งนี้ไหมครับ หรือว่าคุณจะพยายามครองบอลสู้กับ PSG ครับ
ผมคิดว่าเราต้องแสดงฟอร์มที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้ในทุกด้านนะ มันไม่ง่ายเลยนะครับที่จะครองบอลเหนือ PSG เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเล่นเกม pressing ที่เสี่ยงสูงพวกเขาเนี่ยไล่ประกบตัวต่อตัวทั่วสนามด้วยนะ นี่เป็นสาเหตุที่หลายทีมเจอปัญหาในการครองบอลกับพวกเขานะครับ ผมเนี่ยได้ดูเกมของพวกเขามาหลายเกมนะ โดยเฉพาะช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย เช่นเกมกับอาร์เซนอล ตอนนั้นเนี่ยพวกเขายังไม่ดุดันเท่าตอนนี้นะ แต่ในช่วง 10-15 เกมหลังเนี่ยพวกเขากดดันได้หนักขึ้นมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพร้อมในทุกด้านของเกมนะ ถ้ามีโอกาสเล่นสวนกลับเนี่ยเราก็ต้องทำให้ดี ถ้าพวกเขาให้พื้นที่เนี่ยเราต้องใช้บอลให้คุ้มค่า และเมื่อทีมเขาครองบอลเนี่ยมันก็ดูอันตรายมากนะหลุยส์ เอนริเก้พูดเองว่า PSG เป็นทีมเล่นบอลได้ดีที่สุดทีมหนึ่งในยุโรปเลยนะ ผมเห็นด้วยนะครับ พวกเขาเนี่ยมีผู้เล่นแนวรุกที่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งกันได้ตลอด มันจะเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับ
ช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่า PSG เนี่ยกดดันเร็วมากหลังเสียบอลนะครับ คุณวางแผนจะรับมือยังไงกับพวกเขาวันพรุ่งนี้ครับ
คือพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แค่กดดันหลังจากการเสียการครองบอลนะครับ แต่เล่น pressing หนักตลอดเกม คือหลายคนเนี่ยพูดถึงว่าทีมเราเนี่ยเป็นทีมที่เล่นด้วยการ pressing สูงเหมือนกัน อาจไม่ได้ไล่ตามตัวต่อตัวตลอดสนามแบบพวกเขานะครับ แต่เราก็กดดันหนัก แล้วก็พยายามจะแย่งบอลกลับมาให้ได้เร็วที่สุด มันยากที่จะคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อนเกมนะ ถ้าดูเกมที่พวกเขาเล่นกับลิวเนี่ย พวกเขานำ 4-0 ตั้งแต่ครึ่งแรก ส่วน เรานำ 1-0 ตอนพักครึ่ง นั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ แต่เราก็คงเปรียบเทียบแบบนั้นไม่ได้นะ พรุ่งนี้เราจะต้องดูว่าพวกเขาเนี่ยกดดันเราได้มากแค่ไหน ถ้าเราเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องอดทนแล้วก็รับมือให้ได้เหมือนตอนเจอแมนซิตี้นะ หรือถ้าเราครองบอลได้ดีเนี่ยเราจะพยายามเล่นในแบบที่เราทำมาตลอด นอกเหนือจากเกมที่เจอกับแมนซิตี้เนี่ยเรามักจะเป็นฝ่ายครองบอลได้เยอะเสมอนะครับ
ขอบคุณมากครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, The race ain't done.